มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหายหน้าหายตาไปไหน ทิ้งไว้แต่ข่าวลือที่มันเหม็นหึง คนพูดกันให้ควักว่ายายเพชรมันหนีตามผู้ชายไป ฮะ ว่าไงนะคะป้า แล้วทำไมถึงได้ลือกันแบบนั้นล่ะคะ แล้วตกลงพี่เพชรไปไหนล่ะคะ แล้วตอนนี้ป้าติดต่อพี่เพชรได้หรือยังคะเนี่ย และอีกอย่างทำไมคนถึงได้ลือกันแบบนั้นล่ะคะ เฮ้ย จะอะไรได้อีกล่ะ ก็ยายเพชรมันซวยนะสิ เห็นว่าวันที่พี่แกมาจัดกระเป๋า กลับเดินสวนเข้ากับยายเมียนปากปลาร้าน่ะสิ ใครเห็นไม่เห็น เดินไปเป็นยายเมียนปากเปียกนั่นไปได้ เมียนรู้ โลกก็รู้ เอาไปลือซะว่าพี่แกมาเก็บกระเป๋าตามผู้ชายไป เพราะมันเห็นด้วย ว่ายายเพชรมันขึ้นรถไปกับผู้ชาย